สวัสดีจ้า วันนี้ จะพาเพื่อนๆมาชม ต้นไม้พิเศษค่ะ เป็นต้นชวนชม ดอกซ้อน ชื่อว่าชวนชม สีของเขา แปลกๆนะคะ มีสีเหลือง ปนน้ำตาล สวยงามมากๆค่ะ เรียกชื่อของน้องว่า ชวนชมสีคาราเมล เป็นไงคะ ชื่อเพราะไหมคะ ชื่อน่าทานไหมคะทุกคน ออกดอกดกมากๆ วิธีการปลูกง่ายๆค่ะ ชวนชม จะไม่ชอบที่ชื้น จะไม่ชอบ น้ำเยอะ ปลูกให้น้ำน้อยๆ กระถางของชวนชม ให้เป็นโล่งๆ ปลูกด้วยเศษใบไม้ เศษใบไม้ที่นำหาได้ ในบ้านของเรา คือใบก้ามปู จะเป็น วัชพืชที่เอามาปลูก ชวนชม ได้ดีมากๆค่ะ เพราะว่า จะไม่อมน้ำ ถ้าดินอมน้ำ ชวนชมจะทำให้เกิดรากเน่านะคะเพื่อนๆ ลองปลูกลองดูนะคะ ใช้เศษวัสดุ จากใบไม้ ใบกล้ามปู หรือว่าใบไม้ต่างๆ มาปลูกชวนชม วิธีการปลูกชวนชม ให้สวยงามและออกดอกดก ก็คือปลูกแบบนี้ค่ะ เหมือนที่ อธิบายเบื้องต้นนะคะ ใช้ใบก้ามปู ผสมดินนิดหน่อยนะคะ ให้ รากของชวนชมหายใจได้สะดวก จะได้ไม่ต้องอมน้ำ ชวนชมก็จะ อายุ ยืน เลี้ยงง่าย ดูสิคะเพื่อนๆ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย ใบก้ามปูหรือว่าเศษวัสดุจากใบไม้ จะมาเป็น ปุ๋ยให้น้องชวนชมเองค่ะ ดูดอกสิคะเพื่อนๆ ออกดอกดกมากๆ มีหลายสีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆชม สีชมพู สีชมพู ปนกับสีบานเย็น กลีบดอกจะสวยงามมากๆค่ะ ดอกจะคงทน เราปลูกชวนชม ให้โดนแดดนะคะทุกคน ชวนชม ไม่ชอบที่ร่มนะคะ ชวนชมจะชอบแดดค่ะทุกคน ดอกดกมากๆ นี่แหละค่ะ ที่ได้กินปุ๋ยจาก ใบไม้ที่เราเอามาปลูกค่ะ เป็นใบก้ามปูนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเรา ใช้แต่ดินปลูก ชวนชมจะ รากเน่า เพราะว่า น้ำจะ ระบายไม่ได้ดีนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ใบก้ามปูนะคะ เศษของเขา นี่แหละค่ะ วิธีการปลูกชวนชม ให้ได้ ดอกดกๆ และอยู่ทนกับเรานานๆ ลองทำดู ลองปฏิบัติดูนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วยายมะนาว จะทำคลิป ที่เกร็ดความรู้ออกมา ให้ชมเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับ คลิปนี้ค่ะ